โอเคครับกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับผม นี่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ อยู่เกมนี้เลย Jurassic Kingdom ของเรานะคนดูนะ <sighs> มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบเปิดเดียวก็เสียวได้นะคนดู bet 20เลยแล้วกัน ง่ายๆง่ายๆยาวๆจบๆถ้ารับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ เกมนี้นะคนดูยิ่งรอบหมุนเยอะเท่าไหร่โอกาสที่มันจะจ่ายยิ่งสูงขึ้นแล้วก็ยิ่งแพงขึ้นนะเพราะว่าตัวคูณขึ้นอยู่กับรอบหมุนนะฮะ โอ้สวย เป็นคิวไหมสวยครับโอ้มีตัวเกือบแพงอยู่แถวหนึ่ง สวยงามคอยาวจ่ายด้วยเมื่อกี้ โอเคไหลๆฮะ โอเคมีคอยาวไหลไปเพื่อน ยัง มีต่อไหม แล้วเราหมุนเพิ่มนะ เกมนี้ใช้รอบหมุนมหาศาลนะผมบอกไว้ก่อน ใช้แบบมหาศาล สวย ไปต่อ โอ้ยอย่าเพิ่งว่าวได้ไหมอะ ยังไม่ได้ทุนคืนเลยสวยครับ เจสวย ไงต่อเพื่อนอุ้ยไอตัวน้ำหนามนี่เขาชื่อว่าอะไรวะ จำไม่ได้วะ เปิดนี้ผมว่าบันเทิง มีกำไรละ ยากมากเลยนะ PG ที่ซื้อไม้แรกแล้วแบบว่า ได้กำไรเลย กำไรมาประมาณ จะ1,000ละ อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะเพื่อน โอ้ยังได้รอบหมุนเพิ่มอยู่ อีกนิดนึง โอเคได้รอบหมุนเพิ่มฮะ ไหลอยู่โอ้ยสวยอันนี้สวย A ไม่ได้แต่ได้นี่อยู่ได้ Y อยู่ A มาแถว3ไม่มี สวยงาม 1,867 มาเราได้บวกรอบเพิ่มว่ะ ว้าวไหมรอบสุดท้ายเหมือนจะว้าวนะ ว้าวฮะโอเค จบสวยฮะคนดู 4,313 นะเราซื้อไป 1,500 นะ กำไรมาหนักแน่นอยู่นะคนดูทุนมา 2,000 กำไร 2,800 นะครับผมโอเค ก็อย่างที่เห็นนะคุณดูเกมนี้ใช้รอบหมุนเยอะมาก ใช้รอบหมุนเยอะมากถ้าจะกำไรนะโอเคถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับผม See you again นะ next time ไปแล้วนะครับผมจุ๊บๆ